ว่าสิ
มันหนูตัวใหญ่ครับเลยสิเฮ็ดเป็นหนูหันลองเบิ่งครับ
หนู
แบบหันเลยครับสิ
หันสองตัว
หันคือหมูเนี่ย
บ่ซ้ำหมูหน่อยมันเด่นเนาะอู้เหลื้องคักแล้วจ้ะบัดนี้
โอ ย เริ่มกรอบแล้วหนังขันหนูมันสิโค้งครับหนังสิพองขึ้นมา
แซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะบัดนี้พี่น้อง
ครับ
สุกแล้วบักทั่วไปแล้ว
มาพอดีพ่อเราไปหางบัวน้ำกันเจ้าพุ่นล่ะครับ
มีผู้กินหัวแล้วเนาะบัดนี้
นี่เรามาหางนี่
หาง
จ้าไป
จะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อะไร เฮ้ยเพิ่น โอ้สวัสดีจ้าพากันมาเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากยิงหนูเมื่อคืนนี่กวางเขาหอก็ฟื้นหอก็ตื่น
ครับนอนของกระตื่นครับ
ก็จิตกินเข่าตัวไป
สินอนเบิดมื้อบ่เว้นปานนั้นติ
เว้ยฮอดนี่แหละ
ครับบ่ฟื้นครับ
<laughs>
งอม
พอดีอันเทียบต่อกับขาเดียงนะแม่นบ่
ครับ
ขาเดียงกันนอนบ่ฟื้นกันเขาก็ว่ากินเข่าตัวเฮาสันนิษฐานได้กิน
<laughs> บัดนี้สิมาเฮ็ดเมนูหยังจ้ะมื้อนี้
ว่าสิ
มันหนูตัวใหญ่ครับเลยสิเฮ็ดเป็นหนูหันลองเบิ่งครับ
หนูหันว่าติหนูหัน
หนูหัน คันอ้อมนี่ก็มันก็ใหญ่โพด คั
เบิ่งตัวหนูจ้ะ
นสิปิ้งมันก็บ่คือก็เลยเฮ็ดแบบหันเลยครับสิ
สองตัวเพิ่น หันสองตัวบ่ซ้ำหมูหน่อยมันเด่นเนาะ
หันคือหมูเนี่ย
ครับ
โอ้ยหมูล่ะครับบ่รู้ความมันเนาะเด้อ
ซ้ำหมูออกใหม่พุ่นเด่นแหมความมันก็มันจ้ะ
หนูมาตัวใหญ่กระดอดนี่ครับตำเครื่อง
อู้ยคักๆจ้ะ เครื่องก็ตำจ้ะกระเทียมพริกไทย
นี่ก็มีพริกกระเทียมพริกไทยใบมะกรูดครับ
ตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ
ตะไคร้ใบมะกรูด
เฮาก็สิมาหมักเนาะ
หมักใส่รสดีเฮานี่แหละครับอัน ไอ้ยังก็สารเคมี
กับอายิโนโมโตะ
สารเคมีครับ
สารเคมีทั้งนี้
ทางนี้เอิ้นสารเคมีเนาะ
นะครับแล้วก็ตำเรียบร้อยเฮาก็ อุปกรณ์เฮาก็เดี๋ยวสิจึงค่อยทะเบิ่งกันครับนี่สิหมักมาเบิ่งวิธีหมักพี่น้อง
ก็สิหมัก
หมักไว้ก็รอไฟครับ
ไฟก็ดังไปแล้วเนาะไฟก็ดังไปแล้วจะรอเป็นถ่าน ก็สิเอาใส่หมัก
หมักไก่ สารเคมีกับ รสดีแล้วพี่น้องเฮาก็เกลือใส่น้ำปลาใส่ นั่นแหละ
ความเค็มตามใจชอบเนาะ
ความเค็มตามใจชอบครับ พอประมาณ อันนี้ก็คือ อันนี้สารเคมีครับใส่พอประมาณ ใส่หลายแห้งแซ่บหลาย
โอ้หวานหวานหวาน
แซ่บแซ่บบ่เค็มบ่เค็ม
แซ่บหลายแซ่บหลายครับ
นี่ครับ
เค็ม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 
ชิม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 
พอปอมว่า <laughs> เห็นไหมพอปอมว่าเค็ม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 
ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หน่อยแซ่บหน่อย
<laughs>
แล้วก็ใส่ไป
ขยำขยำบัดนี้
เค็มเค็มเค็มบัดนี้ก็สิคั่นพี่น้อง นี่ครับ ใส่ถุงมือจากน้อย มาไป คั่นเด้มาคั่นเด้
โอ้ตัวใหญ่เนาะหนูใหญ่อีหลีหนังโอ้
หนูไหม นี่ตัวละโลแล้วครับ
ขั้นยังครับ
คั่นหนูครับ
ผมว่ามันขั้นขาไหม
<laughs> คั่นขาแต่เมื่อคืนนี่ครับคั่นขา ครับ โอ้ย จะมันขักเถอะเด้อ เฮ็ดจังใดบ้านเฮา กินคนละโตเล่นบ่
ครับคนละตัวเลยครับ
สิเบิดอยู่บ่ล่ะคนละตัว
น้อยบ่เบิดก็
ไก่มือกล่องซิมน้ำจักหน่อยแหน่เห็นว่า
เงยบ่ได้ว่ากัน เอาวางพาดปั๊บ
บัดนี้เอาใส่หีบแม่นบ่
ครับ
เนียนครับ
เฮ็ดสูตรใดจ้ะนี่
ห้วยสูตรคือหนูเนาะคือหมูนี่ไหม เอาไม้มาไกล
โอ้ วางซั่นติสูตรนั่นติ
เอาไม้กล้วยกระบาดนะชีบพี่ชีบ
เฮ็ดคือ
ชีบพร้อมกันดิ
เออ
มึงชีบ
จีบผ้าไหมไปเลยครับ
ชีบผ้าไม้เขาก็ติดตอกมัดครับ นั่นละ
เฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดคือหมูหัน
ครับเผ็ดคือหมูหัน
เฮ็ดคือหมูหันเขาก็สิเอาตอกมาป๊าดตอกมายาวแท้
นี่ละตอกจักเอง
ย่านมันบ่อยู่ครับละเอียดเงา
ให้พันหลายๆรอบ
อยู่บ่ล่ะ
โอ้ยบ่มีเป็นหยัง
บ่มันสิบ่หักก่อนติจ้ะ
บ่ เพราะว่า อันนี้มัน นะเขาก็มัดขาพึ่งออก
ตับมันสิบ่หล่นเสียติน่ะ
บ่เสีย
บ่ครับ
มัดไว้ดีบ่ล่ะ
ตับบ่ได้ดึงออกครับ
โอ้ เด้
ยังค่าพ่วงอยู่ครับ
มันเด้มันเด้จะเป็นไดนั่น
ค่าพวง มันก็
มันนี่สงสัยสิตกครับ
โอ้เป็นตาตกแท้
บ่เป็นหยังมัน ถ้าขามันฮ้อน
เอาไว้นี่ครับเอาไว้นี่ไว้ทนีบ
หนีบใส่กับอันขาหลังเด้
ครับ
เนาะเขาจะค่อยตัดออกเนาะมันยาว
สิว่าเสียดายเนาะ ความมันนะ
ไม่อันนี้คือหักเอาเลยกัน มัดสองทาง
อันนี้ถอดก่อนเขาขัดแล้วล่ะมันบ่ถนัดมันบิดออกบ่ได้ มัดทั้งสองทางนั่น นี่เด้เขาจับตีขามานี่
จีขาออกมัดครับ
นั่นละ เอ้ยบาดนี่ เฮ้ย ผู้ใดเห็นนี่ลองขอชีวิต
หอมไปเนี่ยหอมแล้วเด้เนาะ
หอมห่วยห่วยอยู่นี่
หอมแล้วครับ
กลิ่นหอม
ว่าท่านในหันกับหอมหรอครับ
นี่เอา เฮ็ดเสร็จแล้วจ้ะมัน
มึงรถโสมนาครับ
เอามาใส่ไฟแล้วจ้ะวันนี้หันหมูหนูแล้ววันนี้
ลองหันมึงด้วยจะเฝ้าหันโอ้หันได้หันได้นี่
<laughs>
โอ้เขาทา
คือหันหมูเล่นบ่โอ้ยล้นล้นล้น <laughs> ยันตับล้นนะ
ตาบล้นดอก ตาบล้นก็กินก้อนละ
จ้ะ
เออแต่มันคัก
รอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง
หนูหันครับหนูหัน
เฮ้ยบ่ต้องรุ่นละสุกแกหีดแซ่บแล้วปึ๊บวับเบ้ย นานพี่น้องเบิ่งทางหลังมันอวยห้วยนั่น
บ้าคือหมูหันนี่แหละเนาะ
หนังหนาดีตะไนครับ
หมูหันเนาะ อันนี้เขาเอิ่นหนูหัน พูดแล้วปิ๊บปั๊บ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 พูดแล้ว
<laughs>
พูดแล้ว ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ปั๊ดหนูหันครับปืด
จะหันดูหลาย <laughs>
ใกล้จะสุกแล้วครับ
เห็นไหม
เครื่องมันสิล้นถิ่มเบิดจะเฝ้าหันดู
ให้มันติดก่อนจะค่อยหันพี่น้อง
เออ
ให้ มันเข้า อันนี้ก่อน
เหลืองแล้วจ้ะเริ่มเหลืองแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หนูหันพี่น้อง
ป๊า ด
บ่ต้องห่วงพี่น้อง
โอ้ยเหลืองงามอีหลีจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เมนูนี่เด็ดอีหลี เมนูนี่เด็ดอีหลีครับ เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆจังหน่อย
แต่ใส่เวลาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
หมุนหมุนหมุน
ใส่เวลาจักหน่อย <laughs> หนูหัน <laughs>
โอ้ยฮ้อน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 
หันหันหัน
เขาไก่ไฟก็ฮ้อนจ้ะ
เดี๋ยวครับผมมัดอันนี้มาอีกกัน มันหลวม
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เพิ่นนั่งหันเนี่ยเบิ่งดูทั้งหลัง
หันรวยๆครับหันรวยๆครับ
หนูหันจ้ะหนูหัน
หันรวยๆเลยครับ
เอ้ย อันนี้ผมผู้นึงเป็นผู้หันผู้นึงเป็น
ฮ้อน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 จ้ะ
ผู้เฝ้าไฟครับผู้เคลียร์ทาน เขาก็จะใส่ไฟแห้งหลายมันสิไหม้ก้อนสุกแต่เย็นๆ
ใกล้สิได้กินแล้วเนาะ
เสียเบื้องหลังครับ
เหลืองแล้วจ้ะหลังก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะหลังก็เริ่ม เบ้ย
มาเด้อครับมาเด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บัดนี้เฮาสิ
หอม
บักทั่วตำบักทั่วเดี๋ยวให้มันสุกก่อน
หนูสุกก้อนยังค่อยตำบักถั่วเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
คักไปนี่ น้ำลายแตก งั้น
ถั่วซื้อมาเรียบร้อยแล้วจ้ะพุ่นเครื่องเตรียมเรียบร้อยอุปกรณ์
ตัวกระสือมาแล้วครับ
บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเพิ่นเอาให้
ร อแต่หนู
<laughs> ว่าซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่าบ่เอาเงินดอกไปท่านเอาไปตำมาท่าน
โอ้
โอ้เหลืองคักแล้วจ้ะบัดนี้
โอ้ย
กันห้านลงแล้วเอาฟืนมานำหน่อยเด้อ
เบิ่งเพิ่น เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยบัดนี้
เหลืองวิ่งวิ่ง มึงรถพี่น้องโอ้ย
เอ้ ย งามอีหลีจ้ะงามงามงาม
หนังก็เริ่มกรอบแล้วหนังขันหนูมันสิโพงครับหนังสิพองขึ้นมา
แซ่บเป็นตาแซ่บอยู่สิซิมเบิ่งนำเพิ่นอยู่จ้ะ มันเป็นตาแซ่บ
ซิมรสบ่ต้องซิมกินรส
<laughs>
ให้กินเลย
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันจ้ะบ่ว่าผู้ใด
สู่ผู้สู่คนพี่น้องเลย
จ้ะเป็นตาแซ่บอีหลีจ้ะเป็นตาแซ่บ เมนูเป็นแบบนี้ ส่ำกับหมูน้อยเนาะส่ำหมูออกใหม่เนาะ
เอ้ยหมูน้อยหมูออกไหมล่ะครับ
ส่ำหมูออกใหม่เพิ่นเลยจ้ะ สิกินเบิดอยู่บ่ล่ะพี่
โอ้ย
สองคนแหมผู้ละโตเลยติ
ผู้ละตูจับกระชากกระชากเลย
กินคำพอดำคือพอปลอมบ่
แม่นจินคำพ่อดำเลยพ่อปอมว่าละ
สุกแล้วจ้ะบัดนี้พี่น้อง
ลุกแล้วครับ
สุกแล้วบัดนี้เฮา
มาบาดนี้
หอมครับนี่
ก็สิ
เอาเลยสิมองกลางเดินนี่สิ
เอากลางเรื่องนี่แหละพ่อ
นี่แหละครับ
มาใส่ผ้าถาดจ้ะบัดนี้เฮาก็ตำบักถั่วไว้แล้ว
นี่ก็พอดีพ่อเราไปหางบัวน้ำกันแต่พุ่นละครับบ้านเรานี่นะเลยเอิญเรามากินซอย
สองคนยันกินบ่เหมือนครับ
เนี่ย
แต่ละทีมงานไปใส่บ่เอิ้นจักเที่ยสิซุมัน
ทีมงานพุ่นเพิ่นบ่มายังวะเพิ่นวานแหว่าซั่น
เพื่อนบ่ว่างครับ
เดี๋ยวสิใส่ผ้าถาดเลยจ้ะเอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
พระฐานเลยครับ เดี๋ยวเจพ่อซิมก่อน นี่ทีมงานห่างบ่วงไปพอกันดูแล้ว พอดีเรามาผ่านมาเอื้อน ซอยกินเนี้ยสนุก
ว่าที่เราเดี๋ยวมาเอามันเพื่อได้มาให้หยังอยู่นี่แต่เรา คือผ่านแต่ว่าจะดอก
คือเป็นแต่หอมเถอะเตี้ย
มันจะหอมพุ่นแล้ว
หอมหอมตีดังเลย
โอ้ อยู่กลางทางก็หอมเนาะ
เบิ้ง ดู
เบ้
มันถูกว่าละพันครับ
ยจ้ะ
บ่เหลือ
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะเบ้ยคักๆเออกล้องเขาเฮาไปมาแม่
เขาอยู่ใส่สะพานได้ไหม เอาเลยพ่อกอดหมูเลย เจียว
เปิดผสมมาเลยก่อน
เปิดท้องเถอะ เอาครับสุกบ่สุกเบิ้งครับ
พูดแล้วมองสิลุยใส่ก้อนมั่วหางมันพูดแล้ว
เนี่ย โอ้ เดี๋ยวหางได้
ครับ
มองหางมันพูดแล้ว
เอา
มีผู้กินหัวแล้วเนาะบัดนี้
เนี่ย
นี่แหละครับ
นี่เรามาหางนี่
หา
ตาไป
หางกับหัวนี่เราละ
ผู้กินหัวได้แล้วครับ
ตะล้น ดูตะไปหางบ่วงเราก็นำหางก่อนเนาะ
หาผู้กินหัวให้ได้แล้ว
เออมีผู้กินหัวแล้วเนาะ
โอ้ขวาเสยเด้อนี่ครับ
พอผู้ใหญ่บ่มาเนาะ
เอาไหมเอาไหม
กระซากกระซากไหม โอ้ยว่ะ
นี่ครับ
คำใหญ่ๆคำพอ
มองผมที่กิน
ตับ
กินเลย
ตำบักถั่วกินแหน่
กินด้วยแล้วล่ะ
เขาบ่เอาติ
เอา
โอ้ย
จับครับจับ
วัดเนี่ยมาตำเนี่ยครับท่าน กินหนู เคยเลี้ยงตำขึ้น
ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยนั่ง
อะไรครับ
มันปวดขาขาเจง ขอนั่งเหยียดเหยียดเชีย
เอากินข้าวคำแรกก็อย่าฟ้าวฮู้เลยแม่ล่ะเนาะเห็นว่าก็ได้
โอ้มันเผ็ดมันเผ็ด
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บครับ
จำพวกแล้วครับ
เอ้ยเบิ่งเพิ่นกินจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย
อะไรเอ้ยเพิ่นกินคือพ่อปอมเลยจ้ะ เพิ่น
ครับพ่อดำ
คำพ่อดำแบบพ่อปอมเลย
พ่องั้นพ่อ
เด้อพ่อปอมเอ้ย
ต้น
<laughs> มากินแข่งกัน พี่สุใจมากินแข่งกัน
อ๋อ มาเด้อ FC ยวน คนเหนือเนาะ ที่คอมเมนต์ดีๆเนาะหนูวอดหนูวอดนี่นะจำได้อยู่นี่
ไปคนเดียว อันหน้าไปจับปะ
ไปเรื่อยๆครับ
มาเลยครับ ลามหนู หนูหันหนูหัน
หมูหันหนูหันบ่แม่นหลาม
หมูหันครับ
ครับครับ
หนูหัน
หนูหัน
เอิ้นให้มันถูก
เห็ดเคลื่อนเขาหันหมูเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันหมูหรือมันหนูเนี่ยตัวนี้
หมูนี่แหละ
สีกไผสีกมันเลยจ้ะ คักคัก
มันครับ ตั้งแต่กินเหลือครับเนี่ย
หนัง
ทีมงานห้องนี่ก็บอกมาแล้วคน ข้าบานแหอยู่
ยำดูพวกเขาเลยครับ
ยำบ้าง
ตัวใหญ่หลายแม่นบ่
ตัวใหญ่หลาย
ยำหางมาได้เด้อ
ตัวใหญ่ครับ กระดูกกันยักษ์ก็เป็นยำ ตำทั่วเนี่ย
ตำถั่วกับปิ้งหนูเข้ากันปะยัง วันก็ถือกินหนูก็มาเนาะ
ธรรมดาแมงวัน
เผ็ดบ่ตำถั่ว
เขาอยู่
คนเอาแต่หมองแซ่บๆครับเป็นตุ้ยเป็นตุ้ยอยู่ครับ
คำพอดามครับ
ผมหยาดขึ้นกันแล้ววะแง่ผมได้เมื่อตัว
ไงเด้อ
แม่นเอาทางนั้นเอาแต่หนังเลยจ้ะบัดนี้
โอ้ หนังแหม่หนังแหม่ให้พ่อดูหนังนั่นแล้วมากกันนะ
หนังกรอบๆครับหนังกรอบๆ
จงไปถาซิมจังหน่อยแหน่หนังกรอบๆนะ
ครับหนังกรอบๆ
เฮ้ยพ่อ
โอ้
โอ้สันพ่อแล้วว่ะ แม่
แต่หนังก็หยาบแม่นบ่เนี่ยเบ้
พ่อหยาบกรอบ
อ
คือว่าคือเขาไปหางบวงออมมาทักรอบ่
คักกว่า
โอ้ยกินได้กระแซบครับ กินได้หมด
เบิดอ่ะ คำพอลาม กระชากกระชากเลย ตื่นขึ้นมาหิวรถเนาะ แต่ย่างยั่วน้ำลายกับพ่อแห้งแล้ว กระดูกย้อนของไฟอ่ะ
มาพอให้มันกินรส
ยันหมาประกาศกินพอมันดูง่ายหลายนะ
อืม
แต่ละคน
แซ่บครับแซ่บ
นอนตื่นมาละ
อืม
ก็สิยำอยู่กับยำบ่ไหวมันบ่ได้ เอ้า สมรสเดี๋ยวนี้ มา
ตับแต่
มา
โอ้มีแต่หมองแข็งๆ
<laughs>
หนูเฒ่า <laughs> บัดยามยิงอยากได้แต่ตัวใหญ่ๆแม่นบ่
อืม
บัดยามกินหาแต่ตัวน้อยเฮ็ดกิน
อันนี้ถือว่าอบอย่าเฮาหันเด้อ
ครับ
หันเฮาควรแห้งคักมันไปบ่ไหว
<laughs> นึ่งเนาะตัวใหญ่
ดูมันแข็ง
นึ่งจั่งสิเปื่อยดี
ยำมาไว้เลยครับกระดูก
พ่อก็บ่เอาขาเนาะเราก็ เฉียวเราบ่เป็นนุ่มเด้เอาพ่อ
เอามา
เปลี่ยนนี่ อย่าเอาตัวหัวนั่น
เอานี่ตะก้อนได้บายแล้ว
โอ้ยหัวเนี่ย
อืม
มองมันแทบที่นี่เนาะ ก็มองมันตัวนึง
<laughs>
ไปใต้บัวน้ำกันนี่หาง
หางกับหัว
กับหัวพอเราสินำก้อนหมูเลย
<laughs>
นี่ตะหม่องแซ่บๆครับ หมดเลยครับหนู
โอ้โฮ
เที่ยงคือครับ
นางพึงทองเลย
เหลือแต่ผ้าถาดเปล่าจ้ะกับตำบักถั่ว อั่น บักพริก
พ่อคู่ว่าหัน
ครับพอคู่แล้วมาพอดีครับ
ลองขอชีวิตเลยกินบ่หมด จนได้ซ้ำมึงพากันกินนะ เราเฉียวบ่ดีเอาแต่เนื้อเราแหนบ่ได้แล้วว่าเอาเนื้อแล้วว่าแสบคักแล้วว่า
จังเลยเนาะ
แซ่บจังทีเลยครับ ยกโป้เลยครับ
โอ้ ปวดขาปวดแข้งจังซี่เลยครับ
ก็สิจั่งซี้อยู่ตั่วเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> ลองเบิ้ง
บ่ยังพอหน่อยแหมจ้ะหูหัวอิหยังบ่ยังเลย
ลองเบิ้ง
ว่าเหลือกระดูกอยู่กองไฟหมด
แต่เหลือแต่ตำบักถั่วแหม
มีแตะดูกครับย่นไปทั่วทีบดูก
กักสัก บ่นั่นโน้นไปใส่กองไฟครับ
ดีว่ามีพ่อครูมาหารช่วยเนาะ
ครับ
แม่นคันสั่นเรียบร้อย
บ่ซั้นก็สิถูกคนละโต <laughs>
พอครูเราแวะมาแล้วมาซอยชีวิตไปหน่อยนึง
เราขี่รถไก่มาเราไปธุระมาพอดีครับมาพ่อ
เราเหลียวเห็นเนาะ
เราเนี่ยเห็นเราเฝ้าโค้งมาเลยครับ
หอมพร้อมแล้วว่า
หอมแล้วว่ากินหอมไปหนทางว่าซั่นว่าพ่อครูเลาว่า
คักคักคัก
มันนี่ก็หนังตามันย่อนอีกรอบสองเลยครับบน
แม่นบ่ ว่ามันสิซื่นอยู่เนี่ย
มันอิ่มไหม
โอ้มันตื่นมาคักอะมา สร้างนอนเนาะหิวข้าวแห้งเนาะ
อิ่มแล้วก็แยกย้ายกันตั่วเราบัดนี้เนาะ
ครับ
พักผ่อนก่อนจากมื้อบ่เงินสิกลับคนแทนมาได้บัดนี้
แยกย้ายกันเราก็สิกลับขอนแก่น
ครับ
แต่ก็พอเดือนมืดอีกจัก
มาอยู่สองคืนแล้วคิดฮอดบ้านแล้วเนาะ
สิฮอด2คืนเลยเด้
ผมก็สิได้พักผ่อนเต็มที่ครับบัดนี้
ตอนนี้เพิ่น
แม่นบ่บุล่ะบ่สิลอยไปยิงหนู
ร้อยไปยิงหนูอีกเลย
มื้อแลงคือสิบ่ไหวดอกครับตาคือสิเมื่อนบ่ขึ้น
บ้านแห
บัดเดิกๆบัดสิส่งรักส่งรูปหนูไปให้กันอีกเนาะ
ห่วยผมเอาไฟจูดเทียนรถแล้วว่ะ กินอิ่มแล้วก็สิเข้าบ้านเข้าซองก็แยกย้ายไปพักผ่อนก่อนมื้อนี้ก็สิบ่ได้
ครับ
ต่อดอกครับก็สิพักผ่อนจักคืนก่อนบ่ไหว2คืนซ้อนแล้ว ก็ให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ก็ให้คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง
ครับ
ก็สำหรับทีมงานเทพตอกอีสาน 100% ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ